สดหน้าสดสดค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะมี เอฟ ซี จะมาแบ่งปันโชคลาภค่ะท่านผู้ชมโค้งสุดท้ายในวันนี้นะคะ
ครับผมมาช้าหน่อยครับ
เออ จากคุณสายฟ้าเชียงใหม่เนาะ อ่ามาแบ่งปันให้
ครับผมครับ
เอฟ ซี เราถูกไปด้วยกันค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ไว้เป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อนะคะ อ่าเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งเผื่อจะโชคดีเนาะ
ครับ
โอเค
ครับ
ได้เลย
บน
เตรียมจด
บนแปดเตรียมจดเลยนะครับ
ค่ะ
บนวิ่งหกกับหนึ่งนะครับ
บนวิ่งหก
กับหนึ่ง
หกกับหนึ่งค่ะ
สามตัวสามตัวบนแปดหนึ่งหกครับ
แปดหนึ่งหกค่ะ
สองตัวบนหนึ่งหก
สองตัวบนหนึ่งหกอ๋อค่ะ
แล้วก็หนึ่งแปด
หนึ่งแปด
แล้วก็แปดหกแค่นี้นะครับ
แปดหกโอ้แปดหกให้หลายจานมาแรงเนาะ อ๋อ
แล้วก็ล่างต่อไปล่างครับ
ค่ะ
ล่างวิ่งเก้าครับ
หนึ่งเก้า ค่ะ
ฟันฟันเก้าหกตัวเดียวชุดเดียวครับ
โอ้ เก้าหก
ชุดเดียวตัวเดียว
ตัวเดียวชุดเดียวหน้าหน้าลองนะท่านผู้ชมนะ เจ๊แดงก็ซื้อไว้เยอะแล้วเก้าหกแต่สงสัยจะเป็นบนซะเยอะอ่า
ครับ ก็ แต่มันอยู่ล็อกล่างแต่ว่าก็ซื้อ กันบนไว้บ้างก็ไม่ไม่เป็นไรครับ
อ๋อใช่ใช่ซื้อไว้เยอะแล้วของปู่สี่ศูนย์อ่า
ครับ แต่แต่มันน่าจะลงล่างครับผม
ท่านให้มา ใช่ใช่
ก็มีของมาฝากแค่นี้นะครับ
ฟันตัวเดียว
มันไม่เยอะ
โอ้ขอบคุณมากๆค่ะ
น้อยชุดก็น่าจะลองเสี่ยงดูเนาะ
ขอบคุณมากๆโค้งสุดท้ายหน้าลงทุนหนึ่งห้าก็มาแรงตอนนี้ห้าหนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ก็มาแรงสี่หนึ่งก็มาแรงในตอนนี้เนาะ
ครับผม ครับ แต่ ครับ
แล้วก็หกเก้า
แต่บนหนึ่ง แต่บนบนให้ติดหนึ่งกับหกไว้นะครับ
ติดหนึ่งกับหกจะเป็นไปได้ไหมหกหนึ่งน่ะเจ๊แดงซื้อไว้แล้วนะหกหนึ่ง
แต่ ครับเน้นหกหนึ่งหนึ่งหกแต่มันถ้ามาก็มาหนึ่งหกแต่กลับไปด้วย
อืม อ้าวของเขาว่าหนึ่งอยู่หลักหน่วยเนาะ
ครับ
หก
ครับผม
หกเป็นหลักสิบ
แต่ตัวตรง ตัวตัวตรงหนึ่งหกแต่ถ้าเรากลับไว้ด้วยก็ดีครับมันไม่แน่นอนเนาะ
กับ กับกับ จะจะลงล่างด้วยไหมเก้าหกเก้าหนึ่ง เป็นไปได้ไหม
หกก็กลัวมันจะมีข้างล่างหนึ่งหกก็กันไว้บ้างนิดหน่อยก็ได้ครับ แต่ตัวแต่ตัวเต็งมันหนึ่งหกบนเก้าหกล่าง แต่ถ้าเราจะซื้อบนซื้อล่างกลับไว้บ้างก็ไม่เป็นไร เพราะเลขไม่ไม่เยอะครับ
อ๋อมันมีแค่สามตัวนี้เนาะหนึ่งหก
ครับผม
แปดหนึ่งหก เอหนึ่งหกแปดแปดหกหกแปด
ครับผม ครับผมเพราะว่าสามตัวนั้นมันสลับกันเผื่อมันมาสองตัว
อืม กลับตัวได้เนาะ แปดหกหกแปดหนึ่งหกหกหนึ่ง
ครับผมแปดหนึ่งหกเผื่อมันมาสองตัวอาจจะเป็นแปดหนึ่งหรือว่าแปดหกแบบนี้ครับสามตัวอาจจะมาสองตัวถ้าไม่ถ้ามาไม่ครบสามตัว
อื ม
แต่แปดหนึ่งหกนี่น่าเล่นมากนะครับ
ถ้า ถ้าใครมีสูตรตัดก็ตัดได้เนาะ
ได้ครับได้ครับเพราะเลขมันน้อยมากเลยครับ
อืม ตัดแปดดีไหมอยู่ท้ายไม่มี เอาแปดหกเอาแปดหกเนี่ยก็สวยแล้วนะ
ครับ
อ่า
ครับผมก็ลองเอาไปพิจพิจารณาดูไปเทียบดูเพราะเลขมันไม่กี่ชุดครับ
แต่ถ้าแปด ถ้าแปดไม่มาหลักสิบนี้ก็เป็นแปดหนึ่งหกเลยนะ
ครับผมครับ
แปดหกหนึ่งเลยนะ
ครับ
อ่า
ก็มีแค่นี้นะครับ
โอเค ขอบคุณมากๆค่ะคุณสายฟ้าคนเชียงใหม่เนาะ
ครับผมผมบ้านอยู่ชนแต่มาได้แฟนที่เชียงใหม่ครับ
สาย อืมอยู่แถวไหนคะเผื่อไปเที่ยว
อยู่ดอยเต่าครับดอยเต่า
<laughs> ไม่ยังไม่มีวาสนาจะไปเที่ยวเชียงใหม่เลยภาคเหนือ
ครับครับก็ พอดีเห็นก็ถ้าเป็นบุญวาสนาบารมีเจ๊แดงช่วยด้วยหลายๆคนก็ขอให้เลขมันเข้าจะได้ร่วมทำบุญอะไรช่วยกันแล้วแต่ใครจะทำบุญอะไรก็แล้วแต่เนาะ
อืม จ้าจ้า ทำบุญกับทางคุณหรือว่า
ผมก็จะได้ จะได้บุญได้อันได้อานิสงส์บ้างก็ช่วยช่วยกันเผื่อใครมีดวงเนาะ
ทำบุญที่ไหนก็ได้ใช่ไหมคะ
ทำบุญที่ไหนก็ได้ครับแล้วแต่ใครจะทำที่ไหนก็ได้
หรือว่า หรือว่ากับคุณ หรือว่ากับคุณสายฟ้า ที่ไหนก็ได้งั้นเรียนเชิญมาบ้านเจ๊แดงเดงป้าป่าปีใหม่
ครับผม ถ้าถูก ครับผม
<laughs> สร้างศาลาด้วยกันสร้างห้องน้ำตอนนี้เจ๊แดงสร้างห้องน้ำ
ครับ
แล้วก็ปีใหม่ปฏิบัติธรรมเชิญชวนนะคะ
ถ้าใครถูก ครับถ้า เอฟ ซี ถูกก็ขอให้ร่วมทำบุญกับที่ไหนก็ได้เจ๊แดง
เนาะ
ก็ได้ที่ไหนก็ได้ครับแล้วแต่ศรัทธาเนาะ
ที่ไหนก็ได้เอาที่สะดวก เอาเอาที่สะดวกเอาที่ชอบเนาะ ได้บุญหมด
ครับผมเอาที่สะดวกที่บ้านตัวเองก็ได้ที่ไหนก็ได้
จ้ะ ใช่ แบ่งปันสาธุขอให้ได้บุญกุศลนี้นะคะภาวนาให้ออกคุณมีจิตใจที่ดีมากเลยถูกแล้วก็แบ่งปันให้ทำบุญ
ครับผม ครับ ครับ ครับผม ผม ครับผม ครับครับแล้วแต่ทำบุญที่ไหนส่วนตัวทำไปได้เลยครับทำส่วนตัวไปได้เลย
ทำบุญ อืม ถ้าคุณบอกถูกคุณก็จะได้บุญนะเนี่ยเนาะ
ครับก็ผมต้องติดตาม
อืมคุณก็จะได้พลอยได้
ติดตามติดตามคลิปช่องเจ๊แดงตลอดนะครับ
พลอยได้อานิสงส์ไปด้วยถ้าคนถูกด้วยเราก็ดีใจเนาะ
ครับ
อืม
เราก็ภูมิใจครับให้เขาไปทำบุญเอาเองเลย
ใช่ภูมิใจด้วย ใช่ใช่
ผมก็จะได้บุญด้วยครับผม
เนาะ โอเคขอบเป็นเป็นเป็นหวยคำนวณไหมคะ
ก็มีแค่นี้นะครับ เป็นเลขคำนวณครับเลขคำนวณ
อืมคำนวณตรงกันได้หลายที่เลยหนึ่งหกหกหนึ่งนะแปดหกหกแปดเนี่ย
ครับ เป็นเลขคำนวณส่วนมากผมจะฝันไม่ค่อยแม่นหรอกแต่ส่วนมากจะคำนวณเอาครับ
เจ๊แดงเพิ่งสังเกตว่าที่ที่เจ้าไหนก็ช่างมันจะมีแปดหกติดนะกับเก้าหกติดงวดนี้นะ
ครับ
นะ ภาวนาขอให้ออก ให้ของขวัญปีใหม่ให้ของขวัญปีใหม่ส่งท้ายปีเก่าให้กับคนขอให้คนถูกหวยเยอะๆนะวันนี้เนาะ
ครับผม ครับ ครับถ้ามีบุญร่วมกันก็ขอให้ถูกหวยส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนาะ
จะได้มีกำลังใจ ค่ะค่ะ
ครับแล้วก็
ก็ขอให้คุณโชคดีด้วยเช่นกันนะคะ ให้มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ
ครับผม
เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานร่ำรวย
ครับ
มีเงินใช้อย่าขาดมือนะคะ
ครับ
อย่าเก็บอย่าจนนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่แบ่งปันนะ
ครับก็ขอ ครับก็ขอ ขอให้เลขนี้เข้า เอฟ ซี จะได้ถูกหวยกันทุกคนแล้วก็เอาเงินไปทำบุญกันเนาะ
ค่ะค่ะค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมมันถูกเลขมักพอดีเลย โอ้ย เจ๊แดงกันตื่นแต่เช้าแต่ตีห้าพุ่นเด้ ลืมทาครีมไว้แล้วแต่ว่าลืมทาแป้งเออ สบู่สั่งได้นะคะตะกรุดสั่งได้ ตะกรุดสั่งได้ค่ะท่านผู้ชมว่ายังสิขายตะของเจ๊แดง <laughs> ขายตะของโอ้ยแต่งหน้าให้ท่านผู้ชมเบิ่งก่อนเอย แป๊บหนึ่งเดี๋ยวเจ๊แดงโหลดคลิปเลยค่ะที่แต่งไว้เพราะอะไรเพราะมันยังไม่ถึงเวลา YouTube เขาให้สิบนาทีเนาะ YouTube เขาให้ให้สิบนาทีเพราะที่เรายืดเยื้อที่เราบอกน้อยเพราะอะไร YouTube เขาให้สิบนาที เนาะ ยังไม่ถึงสิบนาทีเบิ่งเจ๊แดงแต่งหน้าก่อนค่ะท่านผู้ชม อ่า ท่านอยู่ดอกซื้อหวยน่ะบ่ายสองบ่ายโมงเที่ยง เจ๊แดงโหลดลงแป๊บเดียว ขอเวลา สวัสดีค่ะ สวัสดี
ฮัลโหล
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ค่ะว่าไงคะ
ได้ยิน ได้ได้ได้ยินว่าไอ้ ขายกระตุกหรือขายสาริกายังก่อนยังยังก่อนที่ผมเอา
ตะกรุดค่ะกระ
เห็นอยู่ในป้ายไหมครับผม
ตะกรุดเจ๊แดงบูชามาจากปูค่ะเอาออกมาจำหน่ายให้ท่านผู้ชมได้บูชาต่อ
อ๋อ
ค่ะ
ไอ เป็นชุดบ่ครับเป็นมันมีมีมีกี่อันครับผม
ตะกรุดมีดอกเดียวค่ะหนึ่งดอกหกร้อยเก้าสิบเก้าบาทรวมค่าส่งค่ะ
มีดอกเดียวอ๋อ
รวมค่าส่งเคอรี่รวมค่าส่งด่วนทางไปรษณีย์
เท่าไหร่ครับผม
หกร้อยเก้าสิบเก้ารวมค่าส่งแล้ว จัดเก็บเบอร์ลงเครื่องไลน์มันจะขึ้นแล้วทักมา
อืมแล้วไอ้มันเป็นมันเป็นทั้งแบบเมตตาหรือเป็นเป็นเป็นเกี่ยวกับจังใดครับฟัง
โอ้โชคลาภโชคลาภเมตตามหานิยม
ไอ้เนี่ย ครับผมครับผมอ๋ออ๋อ
โชคลาภเมตตามหานิยมค้าขาย กันคุณไสยกันผีกันปอบด้วย
อืม ครับผม
ค่ะ
เพราะว่าเพราะว่าตอนนี้ผมก็มาค้าขายอยู่ขอนแก่นตลาดปากน้ำพุ
อื ม
ผมก็อยู่ไอ้ทุ่งฝนนะครับผมอยู่บ้านทุ่งฝน
บ่ แขนข้อได้
เออ
แขนแอวแขนข้อเพราะว่าเพิ่นมีสายให้พร้อมเจ๊แดงกับแขนอยู่เดียวนี้
อืม
ค่ะกำลังรับสายคุณไปด้วยแล้วก็แต่งหน้าไปด้วยอัดคลิปไปด้วยนะนี่ฟังได้ในหวยของ
ที่อ๋อ อ๋อ
ไอ้คุณสายฟ้าเชียงใหม่เนี่ยเขามาให้แปดหนึ่งหกกับหนึ่งหก
แปดหนึ่งหกอ๋ออ๋อ
จ้ากับหนึ่งหกซื้อแน่
ทั้ง ทั้งที่ได้สองแปดกับ หกสี่แม่เจ้
หกสี่กระดังได้เที่ยวนี้ เขาเป็นหวยตัวเก่าเจ๊แดงไม่ได้ซื้อเลย ตัวใดก็สองแปด
แม่นเพราะว่า นี่นี่นี่สองตัวครับเพราะว่าเลขแต่ว่าเขามั่นใจคือ คือหกสี่ หกสี่ตัวเดียว
หกสี่ตัวเดียวติหกสี่ก็ให้หลายหลายแต่ว่าบ่มีไผสนใจดอก
จ้ะ
มันเป็นเลขตัวเก่าออกสองเที่ยสามเที่ยล่ะ
อืม
อืม
จะจะฟังเบิ่งไอ้
เนาะ
ร่วมร่วมค่าส่งเท่าไหร่ก็เจ๊
รวมแล้วค่าส่งนะหกร้อยเก้าสิบเก้าบาทรวมไปแล้ว
หกหกร้อยเก้าเก้า
จ้ะ จัดเก็บเบอร์ลงเครื่องแล้วทักไลน์มาค่ะ
อ๋อครับผมครับผมโอเคโอเค
แล้วทักไลน์มาเข้ากับสิให้เบอร์บัญชีคุณก็ส่งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเข้ามาพร้อมสลิปการโอนเงินเข้ากับสิจัดส่งให้เลยค่ะส่งของทุกวันไปรษณีย์มารับถึงบ้านถ้าวันธรรมดาถ้าวันเสาร์อาทิตย์เท่าส่งเคอรี่ส่งแฟดเอ็กเพรสให้
จ้ะ อ๋อครับผมครับผม
ค่ะ ส่งทุกวันค่ะสั่งน้อยเราก็ส่งสั่งมากเราก็ส่งส่งทุกวัน
ครับผมครับผมอ่าผมจะมาถามผมถามเบิ่ง
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวที่ที่ผมที่ตั้งการตั้งการเนี่ยเนาะครับเนาะสำหรับกันเนาะ
จ้าตะกรุดหนังเสือกับไอ้ไอ้อะไรนะ
ขอบ
เหล็กไหลอ่า
ครับผมครับผมโอเคโอเคขอบคุณครับผม
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะโอ้ฟังเสียงตัวเองในคลิปเด้อ
จ้าจ้าจ้า
<laughs> โอเคค่ะ มื้อนี้แฮงโทรมาดูดูบ่โทรมาหยังโทรมาถามแต่หวยสายซ้นกันรับบ่ทันบางทีเจ๊แดงก็เฮ็ดอันนั้นอันนี้อยู่ก็บ่ได้รับเด้อค่ะยากจังซี่ล่ะยากค่าอัดคลิปต่อคลิปโหลดคลิป โอ้ยแฮงมือหวยออกแฮงเป็นร้อยๆสายพันสายไปสิไปรับไว้ค่ะท่านผู้ชมเห็นใจเจ๊แดงแน่เนาะทำงานตัวเป็นเกลียวนอนหกทุ่มตีหนึ่ง ตื่นมื้อเช้ามาก็งานอยู่หน้าจอหน้าจอตอบไลน์อ่านไลน์รับโทรศัพท์อ่านคอมเมนต์ตอบคอมเมนต์อัดคลิปโอ้ย หลายงานเจ๊แดง เจ๊แดงจะจะครบ หกสิบขวบแล้ว หกสิบขวบ ทำงานหนักอยู่ค่ะท่านผู้ชมเจ๊แดงทำงานหนักทั้งทั้งแรงงานก็ใส่มาแล้วหนักมาแล้วตอนนี้มาใส่สมองสมองหนัก <laughs> วันนี้เดือนสกาวไปหาปูหาเจ็ดแปดกับตามยายหน่อย เออของยายหน่อยได้เลขตัวใดเอาเอาเทียท่านผู้ชม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวติดตามได้ทั้งหมด channel ค่ะท่านผู้ชมหวยยายน้อยน่ะ ตามได้ทั้งอัน เออเดี๋ยวเดี๋ยว ที่บอกหวยหมดให้ ยายน้อยได้ตัวใด ยายน้อยได้ตัวไหน แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อ้าวหวยยายน้อยค่ะท่านผู้ชม เน้นสองห้าสี่สี่กับเจ็ดสอง อ่าลองหกสอง บนนั่นนี่
มือเสาได้มาตัวนี้ของปูพรหมดินนี่หนึ่งห้าศูนย์
แล้วข้างข้างล่างมันสาม ศูนย์สามห้าหก สามเจ็ดห้าเจ็ดเนาะค่ะ เอาเอาเบิ่งหวยยายหน่อย
ค่ะ ค่ะ
สองห้า สองห้าสี่สี่
ค่ะ
สี่สี่ เจ็ดสอง
ความมักความมัก ส่วน
มักของเจ้าของ
ความชอบส่วนตัวนะคะ
ล่องหกสอง
เอาเลขผู้ใดมาว่าเออให้มาบอก
ล่องหกสอง
เอฟ ซีแม่นบ่ว่าเออตัวนั้นตัวนี้คือ
ค่ะ
เน้นสองห้า
เจ้าของมักตัวนี้ล่ะแต่ว่ายายน้อยนี่ว่าสองนี่มาแท้แน่นอนจักสิสองหยังมันเมื่อคืนนี้
หวยพหัสก็ยังบ่ทันซื้ออยู่ ศูนย์สาม
ยายน้อยก็บอกเท่าใดว่าเลขนี่สิมันสิเป็นเจ็ดสองสองเจ็ดแม่นบ่เท่าใด
ค่ะ
บัดเมื่อคืนนี้ยายน้อยก็มา
ค่ะ
แล้วเมื่อคืนนี้ยายน้อยน่ะฝันดีฝันเป็นหยังจังว่าฝันดี
ฟังยายหน่อยฝัน
ฝันเห็นเจ็ด
ค่ะ
เจ็ดนี่หลายคักเลขตรงนี้เจ็ด
ศูนย์สามห้าเจ็ด
เอามาบวกใส่กันเป็นหยังเจ็ดสองสิบ่คือบ่
มื้อเช้าได้มาตัวนี้ ของปู่พรหมรินทร์นี่หนึ่งห้าศูนย์
อืม
เก้าหกเจ็ดเจ็ดว่าอยู่เป็นหยังมื้อเช้าตื่นขึ้นมาคือคืออยากซื้อเลขตัวนี้
หมดจำได้บ่เลขที่เฮาเบิ่งเจ็ดสี่เบิ่งจังหนึงคือจังเจ็ดหันน่ะหันหลังใส่กัน
ค่ะ
เลขเพิ่นก็มีข้าง
ค่ะ
แต่ว่ายายน้อยยายยายในความรู้สึกของยายน้อยเลขเลขผู้ใดเว้ามากก็สองมาเด้
ล่างศูนย์สามห้าหก สามเจ็ดห้าเจ็ด
ค่ะ
แต่ว่าบ่ได้เอาตามผู้ใดดอกเอาตามความ
ข้างบนสองห้าสี่สี่เจ็ดสอง
ความมัก
มักของเจ้าของ
ล่องหกสอง
ความมักส่วน
ความมักของเจ้าของ
ความชอบ
แต่บ่
นะคะ
ส่วนตัวนะคะ
ได้เอาเลขผู้ใดมาว่าเออให้มาบอก เอฟ ซี แม่นบ่ว่าเออตัว
นี่ละ
ค่ะ
นั้นตัวนี้คือ
เลขยายหน่อย เลขยายน้อย สองห้าสี่สี่เจ็ดเจ็ด ล่องหกสอง ข้างล่างศูนย์สามห้าเจ็ดสามเจ็ด แล้วก็ห้าเจ็ดเจ็ดอยู่ท้ายทั้งนั้นเลยค่ะท่านผู้ชมเอาไปสิเป็นหมูเป็นจ้ามือนี้โอ้ยครบหน้าที่แล้วท่านผู้ชมเอาพิจารณาเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อ เฝ้าไป อัด ลงคลิปให้ท่านผู้ชมนะคะเด้อบ๊ายบายขอบคุณค่ะขอให้โชคดีร่ำรวยร่ำรวยนะคะสวัสดีค่ะ